ตลอดยิงยาวๆนะครับผม แข่งที่ยิมสี่พันที่นั่งนะครับ ศูนย์เทศบาลนครนครปฐมเอาครับเริ่มครับไทยจะเป็นฝ่ายส่งก่อนครับ โดยนิพาพรสรุปผลครับเสิร์ฟได้ดีครับน้องปุ๊กกี้ เปิดมาเราเก็บไปก่อนครับหนึ่งแต้มครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเมียนมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ เป็นแต้มของไทย มากันตึม สำหรับทีมชุดชายนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport ครับในเวลา หกโมงเย็นครับเป็นช่อง T Sport จะถ่ายทอดสดให้โอ้แล้วลูกนี้เสิร์ฟดีนะน้องปุ๊กกี้ครับ ลงครับเป็นแต้มของไทยครับ สตาร์ทมาก่อนครับเก็บไปก่อนครับสามแต้ม รอบรองชนะเลิศครับพรุ่งนี้จะเป็นรอบชิงผู้หญิงจะชิงตั้งแต่ เก้าโมงเช้าแล้วทีมไทย ทีมชายนี่ก็จะชิงประมาณเที่ยงฮะ พรุ่งนี้ชิงสองเหรียญทอง เอาวันนี้ก็มีน้องอามาช่วยบรรยายด้วยนะครับผม แล้วก็ก็มาช่วยกัน สัญญาณชัดเจนดีครับ มาดูไม่ได้เพราะ เอ ไอ เอส เอ๊ะไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ย อืมเมียนมาขอ challenge นะฮะ น่าจะเป็นเกมลูกเสิร์ฟเมื่อกี้นี้ฮะ ผมว่าจะลงนะ อ่ะเดี๋ยวขอ ดู
ถ้าออกมาเราต้องไปใส่แว่น
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนครับใครแชร์ขอให้ถูกหวย งวดนี้ รวมถึงแอดมินด้วย คู่หูไปไหนแล้วครับฮะอ๋อน้องแอนนี่เหรอฮะตอนนี้ก็กำลังกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องงานนะ ชวนมาแล้วบอกว่าไม่มีเวลาเลยตอนนี้ เอาแล้วลงจริงๆด้วยนะครับก็เป็นแต้มของไทยนะครับ ศูนย์ต่อสามครับเมียนมาเสิร์ฟเกมนี้ Love three เมียนมาเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ เอาละมีคน นั่นมาได้ เอาอาพูดได้ ได้ได้เนี่ย สี่ต่อศูนย์ครับ ปุกกี้เถื่อ ตีไปที่ตำแหน่งแบ็คของเมียนมาครับเปิดแตกไปครับเป็นแต้มของ โอ้โห ตายแล้ว เอฟ ซี บอก แอนนี่มีแฟนอีก
เอฟ ซี ตัวจริง
นั่นน่ะสิแหม เอฟ ซี ตัวจริงๆศูนย์ต่อห้าครับเมียนมาเสิร์ฟมาที่จ้าลูกนี้อ้าว ไม่เป็นไรครับแต้มนี้ เป็นแต้มของเมียนมาครับ แชร์แล้วครับพี่สาครรอบรองทีม ทีมอะไรทีมชายพบกับอินโดใช่ครับ ไทยเจอกับเมียนมาครับไทยเจอกับเมียนมานะอินโดเจอกับมาเลเซีย
อินโดเจอเวียดนาม เอาทีมชายครับ เพราะสนามผู้หญิงเป็นเป็นผู้หญิงไอ้นี่เหมือนอินโดเหมือนกันนะ
ผู้ชาย เออเอาละหนึ่งต่อหก <coughs> เมียนมาเสิร์ฟครับ หนึ่งต่อหกครับ one six อืมเสิร์ฟโอ้โห มาถ้าเห็นฟอร์มเสิร์ฟอย่างนี้นี่ สบายสบายฮะทีมไทย ช่องสิบเอ็ดถ่ายอยู่ครับช่องสิบเอ็ดใช่ครับ เอ็น บี ที นะฮะทีมหญิงแล้วก็ ทีมชายก็จะเป็นช่อง T Sport ฮะ จำไว้เลยนะ เอฟ ซี เอ้เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้อีกทีหนึ่ง โอ้โหมากันตึมเลยฮะ ก็ใน รอบรองชนะเลิศครับทีมชุดหญิงเนี่ยก็เอาทีม C ขึ้นมาเล่นเป็นทีม A นะ แล้วก็ส่วนของทีม B นี่ก็เอาทีม A ลงมาทีม B อืมอะไรวะตึมเลยเว้ย มันเข้ามานี่ก็คือไอ้คอมเมนต์ที่แฟนคลับ ก็ไม่ขึ้นใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ไงพี่
เนี่ยอย่างมันเข้ามาเงี้ย คอมเมนต์ของแฟนคลับที่จะเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่มีขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นนะครับแต่ว่ามันคอมเมนต์ทีละสิบอันมันวืบหายไปเลยครับ
ช้า อ๋อ
ใช่
เอาครับเสิร์ฟโอ้โห เสิร์ฟดีครับแบบนี้นะน้องปุ๊กกี้ครับ ไทยได้แต้ม นิพาพรสรุปผล หนึ่งต่อไปครับเมียนมาเสิร์ฟ จีมาที่น้องน้ำครับวานยกขึ้นมาให้กับน้ำลูกนี้เจ้าครับยังเปิดเกมฟาดของไทยได้ครับโอ้ลูกนี้สัตว์แบทไปข้ามเป็นแต้มของไทยแลนด์ครับ เก้าต่อหนึ่ง โอ้ลูกนี้ โอ้โหหยอดดีเนี่ยนิพาพรสรุปพลเกมเสิร์ฟนี่เดินแต้มตลอดครับ หนึ่งต่อสิบครับโอ้โหแต้มห่างถึงเก้าลูกนะฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลงฮะเป็นแต้มของเมียนมาครับ สำหรับในรอบรองของทีมชายก็หกโมงเย็นฮะ สิบต่อสองครับ ไทยแลนด์เสิร์ฟอืมแล้วจี้ไปที่ตำแหน่งตัวทำเปิดศีรษะแตกไปครับ เป็นแต้มของไทยโอ้โห สกอร์นี่มาจากการเดินแต้มเกมเสิร์ฟของ น้องปุ๊กกี้นะฮะ วานยกให้กับน้องน้ำลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยไรครับ วิไลวันโคตรพรมครับตัวทำของทีมชาติไทยครับ เป็นผู้ชายเอ้ยไม่ใช่เป็นผู้หญิง <laughs> โทษทีเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้ตอนนี้สกอร์ไทยหนีห่างเป็นสิบสองต่อสองครับ น้องน้ำโยนให้กับน้องปุ๊กกี้เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยไรครับ โอ้โหนี่ฮะทุกเม็ดเลยฮะเกมเสิร์ฟของน้องปุ๊กกี้ครับ ขออีกแต้มเดียวครับทีมไทยจะขึ้นแท่นเลยครับสองต่อสิบสาม อีกคู่หนึ่งก็ในรอบรองครับระหว่างเวียดนาม เจอกับอินโดนีเซีย อ้าวเกี่ยวดีครับปุ๊กกี้โอ้จ่ายมาทางหัวเสาลูกนี้เรียบร้อยเลยเลยครับ ไม่ฮะ สังเกตเบอร์ยี่สิบให้ดีครับน้องน้ำครับวิไลวันโคตรผมแบบ เตะแบบผู้ชายเลย ครบรอบจริงๆ อีกแต้มเดียวครับไทยเราจะปิดเกมเซตที่หนึ่งครับสิบสี่ต่อสอง ดูเกมเสิร์ฟปุกกี้ปิดเกมไหมลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยเลยอะไรฮะโอ้โห ปิดเกมได้สวยครับน้องปุกกี้ครับนิพาพรสรุปผลครับ ในเซตแรกของไทยก็เอาชนะเมียนมาไปก่อนครับสิบห้าต่อสองแบบขาดลอยเลยครับสกอร์ ประมาณศีรษะแตกพาไปยิง เอ้ย ดูฟอร์มแล้วนี่ในทีม A นี่ผมว่าสบายสบายนะ
ไม่ว่าไม่ใช่ชื่อเลยครับ ใช่ครับ ก็พยายามมาเข้ามาทุกรูปแบบ
เราก็ต้องบล็อกยังไง ตอนนี้ เว็บพนันมาเกลื่อนเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวทางหลังบ้านก็จะช่วยบล็อกให้นะฮะ คุณ อะไรนะ บาราเบสป่ะฮะบอกว่าจะรอดูนัดล้างตาครับแน่นอนนะตะกร้อสี่คนหญิงนี่ ในเกม sea games ครั้งนี้นี่คือเวียดนามเขาก็หวังเช่นกันครับ ไทยเราก็ ก็หวังเช่นกันครับที่จะนัดล้างตาครั้งนี้ให้ได้ฮะให้สำเร็จนะฮะ เพราะมันจะมีผลไปถึงนู่นฮะปีหน้าคือเอเชียนเกม
ตัวนั้นเหรอพี่
ที่ประเทศ ญี่ปุ่น
ตัวเดียวพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท อันนี้ไทยวิดีโอตัว เนี่ยพี่
ตอนนี้กำลังตามบล็อกอยู่นะ มันมาแบบ เอาครับในเซตสองครับเมียนมาเอ่อเมียนมาจะเป็นฝ่ายส่งลูกครับ ลูกแรกแจกแต้มให้กับไทยครับ Point Thailand หนึ่งต่อศูนย์ครับ Thailand เสิร์ฟ ลูกนี้ไม่เหลือครับ ว่าจะซ้ายหรือขวานี่ทำได้หมดครับน้องปุ๊กกี้ครับนิพาพรสรุปพลครับ Point Thailand สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อสองครับเมียนมาเสิร์ฟ ตีไปที่น้องว่านแน่ ไปออกหลังไปฮะเป็นแต้มของเมียนมา สำหรับทีมชุดชายนะครับก็จะเจอกับ เมียนมาเช่นกันนะ หกโมงเย็นนะครับ ทางทีสปอร์ตจะถ่ายทอดสดให้ครับลูกนี้เสิร์ฟดีครับน้องปุ๊กกี้ เสิร์ฟเติมแต้มอีกแล้วครับ เกมรับของเมียนมานี่ ค่อนข้างจะ หลวมจริงๆ หนึ่งต่อสามครับเมียนมาเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟออกข้างเยอะครับเป็นแต้มของไทย สำหรับในรอบรองหรือรอบชิงนะฮะถ้า ถ้าทีมใดเก็บสองต่อศูนย์ทีมก็เป็นอันจบนะครับไม่มีแข่งทีมที่สาม ไม่เหมือนในรอบแรกนะครับจะต้องแข่งสามทีมเพื่อจะเก็บสกอร์นะครับ นี่ซันแบ็กไม่ข้าม เป็นแต้มของไทยฮะ หนึ่งต่อห้าครับ ดูโค้ชแล้วไม่กดดันแล้วครับในรอบนี้ที่เจอกับเมียนมาครับโอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟออกเองครับเป็นแต้มของไทย แอดไม่เห็นคอมเมนต์เท่าไหร่นะฮะตอนนี้มันโดนไอ้เว็บพนันเข้ามา หกต่อหนึ่งครับ อืมลูกนี้ตีมาที่หมายเลขสิบสองของเมียนมาครับเปิดไม่ได้ เป็นแต้มของไทย ถือว่าสดจริงๆครับน้องปุ๊กกี้นะเกมเสิร์ฟ หนึ่งต่อเจ็ด เรียบร้อยครับ แจกแต้มให้กับไทยครับ โอ้โห เมียนมาขอเวลานอกครับ ของมันเป็นของภาษามันของเขมรแบบนี้ โอ้โหอีกสนามหนึ่งถือว่าเกมสูสีมากครับ อินโดปีนี้ถือว่ามาแรงจริงนะทั้งชายและหญิง เอาครับมาลุ้นกันต่อเราอยู่ในเซตที่สองทีม A นะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับประเภททีมชุดหญิง ตอนนี้สกอร์ไทยนำอยู่ที่แปดต่อหนึ่ง น้ำโยนให้ปุกกี้เสิร์ฟโอ้โหเรียบร้อยเรไรครับ Point Thailand เปลี่ยนเสิร์ฟครับเมียนมาเสิร์ฟครับสกอร์หนึ่งต่อเก้า เอาละฮะวานยกให้กับน้องน้ำลูกนี้เตะทัดบล็อกครับเป็นแต้มของไทย สิบต่อหนึ่ง แต้มห่างเยอะแล้วฮะตอนนี้ เบาๆลูกนี้ยังได้ครับเมียนมาซันแบ็กข้ามไปลูกนี้เป็นแต้มครับ เมียนมาได้แต้มครับ พอยต์เมียนมา แหมนานๆจะเห็น แรลลี่เกมสักครั้งหนึ่งฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินแต้มของฝั่งไทยด้วยเกมเสิร์ฟ เอาละตั้งขึ้นเองล้นแล้ว มาดูเมียนมาครับลูกซันแบ็กข้าไป จับไม่อยู่ครับ น้องว่านครับมัสยาดวงศรี พอยเมียนมา สกอร์เรายังนำอยู่ครับ สิบต่อสาม ทำแต้มหล่นสักสองสามแต้มยังไม่เป็นไรฮะ ปุกกี้เสิร์ฟหยอดเบาๆครับนี้เรียบร้อยเรไรครับ นี่ แม่ เมียนมาเสิร์ฟครับสกอร์สามต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟจี้ไปปุกกี้เปิดสวยครับ วัสนาเออมัสยาดวงศรีโอ้โหนี้ จ่ายให้กับน้องน้ำครับขึ้นไปแตะลูกหยอดเป็นแต้มของไทย สิบสองต่อสาม โอ้อย่างนี้ขาดแล้วฮะ เสิร์ฟไม่ข้ามครับน้องพุกกี้แจกแต้มให้กับเมียนมา สี่ต่อสิบสองครับเมียนมาเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห เสิร์ฟออกข้างเยอะ โอ้เกมนี้สบายสบายครับในทีม A ครับ หลับตาเล่นยังได้เลยนะเนี่ย สิบสามต่อสี่ครับไทยแลนด์เสิร์ฟ บกกี้จี้มาลูกนี้เสิร์ฟดีครับ ขึ้นแท่นแล้วครับทีมไทย ขออีกแต้มเดียวครับปิดเกม ชุดทีม A ครับ เมียนมาเสิร์ฟครับสี่ต่อสิบสี่ อืมอย่าแย่งกันเปิดครับตั้งมากับน้องน้ำลูกนี้เรียบร้อยเรไรครับไม่เหลือครับ โอ้ ก็สรุปครับในทีม A ครับเราก็เอาชนะทีมเมียนมาไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ